คุณผู้ชมครับ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อันนี้พวกเรารู้กันดีนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
วันนี้ Thailand People Chart โพลมหาชนของเรานะฮะไปสำรวจความคิดเห็นของคนไทยว่าคุณคิดว่าดาราคนไหนบ้างที่เป็นลูกกตัญญูไปดูกันเลยครับว่า สิบ อันดับมีใครบ้างครับ
ผลสำรวจอันดับ สิบ นะคะ ยกให้นางเอกหน้าตุ๊กตาขวัญอุสามณี ที่แม้จะมีเรื่องมีราวครอบครัวไม่ลงรอยออกมาเป็นระลอก แต่ก็ได้ไป หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับ เก้า ตกเป็นของหนุ่มเลือดอีสานโตโน่ภาคิน ที่ตั้งใจทำมาหากินปลดหนี้ให้คุณแม่สุดลมโชยจนหมดเกลี้ยง เลยได้ใจคนไทยด้วยคะแนน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนซุปตาอั้มพัชราภาก็ได้ใจคนไทยเรื่องนี้ไปในอันดับที่ แปด ด้วยคะแนน หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาถึงนางเอกสาวแบ๊วยายาอุรัสยา ที่มักจะไปไหนมาไหนกับคุณแม่อยู่ตลอด จึงไม่แปลกที่จะติดโผนี้ในอันดับ เจ็ด ด้วยคะแนน สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่พระเอกวิกหมอชิตเวียร์ ศุกลวัฒน์มาที่อันดับ หก ด้วยคะแนน สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็นางเอกเรื่องราวดีๆ อย่างแพนเค้กเขมนิจก็ไม่พลาดติดอันดับ ห้า กับเขาด้วย ด้วยคะแนน สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันดับ สี่ ต้องยกให้พระเอกณเดชน์คูกิมิยะ คนนี้นะคะ เพราะว่ามีภาพคอยดูแลคุณพ่อและคุณแม่เลี้ยงอย่างดี ทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำ ห่วงใยคนในครอบครัว เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมโพนี้ถึงมีชื่อหนุ่มณเดชน์ด้วยล่ะค่ะ อันดับ สาม แค่เห็นชื่อหญิงรัฐาหลายคนยกนิ้วให้กับการทำหน้าที่ลูกสาวที่แสนดี ดูแลคุณแม่น้อยโพงาม เพราะเคยคว้ารางวัลครอบครัวแห่งปีเวที NineEntertain Award สองพันสิบห้า แล้วก็ได้คะแนนโหวตไป ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับ สอง ยกให้คุณแม่สุด strong แพทณปภา เพราะดูแลแม่ที่ป่วยด้วยโรคความจำเสื่อมและพี่สาวพิการ เธอจึงกลายเป็นเสาหลักของบ้านได้ไป สิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่พระเอกรุ่นใหญ่ศรรามเทพิทักษ์ เพราะว่าดูแลทั้งพ่อและแม่อย่างดี คนไทยเทคะแนนให้เกินครึ่ง ห้าสิบเอ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ สิบ คนมีตรงใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดกันว่าทำไม
ค่ะ
สิบ คนนี้ถึงอยู่ในใจคนไทยในฐานะดาราลูกกตัญญูครับ
อืม ต้อง